พริกกะปิสีแดงกับไข่พะโล้หน่อย แซ่บมาก ไม้มหาศาล ชอบหน่อไม้ดองที่มันเป็นแปะๆ แบบนี้ครับ แปะ กุมภวาปี 1 กิโล ว้าว แกงไก่หน่อไม้ครับผม ขาดบ่ได้ไข่พะโล้ โอ้โห น้ำพริกแบบนี้ให้ด้วยครับผม ครับ เจ้าของร้านปัตตานีแท้ไหมพี่นี่
แท้ครับพี่
สุดยอดครับผม ไปเที่ยวใต้ชอบก็เลยแบบเห็นอาหารใต้ชิมเลย สวัสดีครับผม มาครับ โอ้โห หอมมากเลย หอมกลิ่นไอใต้มากเลยครับ ตรงนี้มีพริกด้วย มาลองพริกจี่กับคั่วกลิ้งจะเป็นยังไง พริกสด คั่วกลิ้ง เปรี้ยวรสชาติมันแซ่บมาก ไม้มหาศาล เติมข้าวหน่อย ว้าว สุดยอดครับผม เหมือนอยู่ใต้เลย แต่ความเผ็ดน่าจะลดลงนิดนึง น้ำพริกอันนี้ขอเพิ่มได้นะครับผม เหมือนคล้ายๆ น้ำพริกกะปิเลยตอนนี้ นุ่มนวลกว่า ว้าว ไม่ต้องไปถึงใต้เลย ผมมากินเปลืองผักเลยครับ น้ำพริกอันนี้แซ่บมากเลยครับผม ติดใจ คลุกกับถั่ว คั่วกลิ้งแซ่บ ดูทีเด็ดของเราครับผม ไก่ยังเป็นหนังอยู่เลย ชอบหน่อไม้ดองที่มันเป็นแปะๆ แบบนี้ครับ แปะ อื้อหือ น้ำพริกอะไรพี่ ขอถามได้ไหมครับ
น้ำพริกกะปิครับ
กะปิเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
ทำไมมันเป็นสีแดงครับ
มันเป็นกะปิเคยกุ้ง
โอ้โห แซ่บมากครับผม
ถ้ากะปิบ้านเราเป็นสีดำ
พริกอันนี้นะครับ พริกอย่างนี้
เป็น เขาเรียกพริกส้ม พริกบ้านเราอะพี่
เผ็ดมาก
เผ็ดมากพี่
พริกกะปิสีแดงครับ ผมเคยเห็น หมดเลย พริกกะปิสีแดงกับไข่พะโล้หน่อย ทุกคน ข้าวแกงนี่ไข่พะโล้ไว้ครับ ชอบมาก หมู ครับ อื้อหือ หัวกิ่งขึ้น ไก่ทำให้ดอง แซ่บมาก แต่เมนูแซ่บมากเลย ยิ่งกินยิ่งเผ็ดร้อน ตักขอเรื่อยๆ จะมาครับ